สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาต่อกันเรื่องของกำลังขยายของกล้องโทรทัศน์เนาะ อันนี้เป็นเลนส์ Plössl เป็น eyepiece Plössl ขนาด 6 มิลลิเมตรนะครับ ขนาด 6 มิลลิเมตรเนี่ยจะต่อกับกล้องที่เราอวดไว้ก็คือ จะได้ประมาณ 116 เท่า ถามว่า 116 เท่าเนี่ยมองเห็นได้ขนาดไหน อันนี้เราไม่เคยเอาไปมองวัตถุอย่างอื่นนะครับ นอกจาก ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ แล้วก็ดวงจันทร์นะครับ แต่ว่า ถ้าถามว่ามันมีกำลังขยายได้แค่ไหนนะครับ ก็คือ ในดาวพฤหัสเนี่ย คุณสามารถมองเห็นเข็มขัดดาวได้เลยนะ ก็คือเป็นแถบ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 ดาวเสาร์คุณก็จะสามารถแยกวงแหวนกับตัวดาวเคราะห์เลยได้นะครับ ดาวเสาร์เนี่ยถ้าถามว่าแยกอย่างไร ก็คือคุณจะเห็นไอช่องว่างระหว่างดาวเคราะห์กับวงแหวนได้ชัดเจนนะครับ แต่ก็ ไม่ได้โตมากไปกว่านิ้วก้อยเลยนะครับ เพราะว่าด้วยความที่มันอยู่ห่างไกลกันแบบ กี่เท่า จากโลกถึงดาว พฤหัสมันก็ น่าจะประมาณ 5 AU แล้วก็ดาวเสาร์ก็อีกประมาณ เกือบ10 AU นะครับ จำไม่ได้ช่างมันเถอะ อันนี้เราก็มา ดูนะครับว่า ดาวพฤหัสเนี่ย เราจะเห็นเข็มขัดดาวเสาร์เราก็ จะเห็นวงแหวนและดาวเคราะห์แยกกันชัดเจนนะครับ เมื่อมาถึงกำลังขยายขนาดนี้แล้วนะครับ ก็จะขอนินทานิดนึงนะครับ เวลาเราดูดาวใน ดาวเคราะห์นะครับ ดาวพฤหัสดาวเสาร์เนี่ยเราก็มักจะเห็น เข็มขัดอยู่ในตามแนวนอนใช่ไหมครับ แต่พอคุณไปดูจริงๆนะครับ ดาวพฤหัสดาวเสาร์เนี่ย คุณจะเห็น เข็มขัดตั้งฉากกับพื้นโลกนะครับ ดาวเสาร์คุณก็จะเห็นแนววงแหวนในแนวตั้งฉากกับพื้นโลกนะครับ ถ้าถามว่าเพราะอะไร อันนี้คำอธิบายที่เรานึกเอาเองนะ เพราะว่าเราอยู่ในแนว ตั้งฉากกันนะครับ เราอยู่ใกล้ศูนย์สูตรใช่ปะเพราะฉะนั้น ทุกสิ่งที่ เรามองเห็นเนี่ยก็คือ จะอยู่ลักษณะตั้งฉาก เพราะฉะนั้นเราก็เลยเห็นดาวทั้งหลายเนี่ย ที่เขามีอยู่ในแนวนอนนะครับ เราก็จะเห็นเป็นแนวตั้ง แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ ดาวขึ้นไปอยู่ถึงจุดสูงสุดจุดจอมฟ้าแล้วนะครับ จุดเซนิตนะครับ ตอนนั้นที่เราสามารถหมุนได้อะไรนะ เราสามารถที่จะหมุนตัวให้ ขวางโลกได้แล้วนะครับ เราก็จะเห็นเป็นแนวนอนนะครับ เช่น เมื่อดาวขึ้นเราก็ต้องหันเช่นเมื่อดาวขึ้นเนี่ยเราก็ต้องหันหน้าไปทางตะวันออกใช่ไหมครับ เพื่อที่จะให้มองเห็นดาวได้แต่พอเรา ดาวมันขึ้นไปสูงสุดแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะหมุนตัวไปให้หันหน้าไปทางทิศเหนือหรือทิศใต้ได้ เพราะฉะนั้น แทนที่ดาวมันจะเป็นเส้นแนวตั้งมันก็จะเป็นแนวนอนให้เราเห็นได้นะครับ อันนี้ เป็นทริคนิดหน่อยนะครับ เป็นเรื่องตลกนิดหน่อย ก็อยากจะ ลืมพูดไปถึงเรื่องดวงจันทร์นะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่า เราใช้เจ้านี่ส่องดวงจันทร์นะครับ เราจะเห็นหลุมอุกกาบาตบนดวงจันทร์เนี่ยมีมิติมากขึ้น แต่ มีข้อจำกัดว่า ใช้เลนส์ตัวนี้นะครับ เราจะไม่เห็นดวงจันทร์เต็มทั้งดวงนะ แล้วก็นอกจากไม่เห็นดวงจันทร์เต็มทั้งดวงแล้วก็ยัง หลุดกรอบได้ ค่อนข้างจะ ง่ายมากเลยนะครับ เพราะกำลังขยายมากเกินไปนะครับ กำลังขยายของดวงจันทร์ที่เหมาะสมเขาก็บอกว่าถ้าจะให้เห็นทั้งดวงก็อยู่ที่ประมาณ 90 เท่าไม่เกินนั้นนะครับ ถ้าเกินไปแล้วนะครับ ถ้าเกินไปมากๆ เช่นสักประมาณ 300 เท่าอย่างเงี้ย คนก็จะดูภาพแบบไม่ค่อยรู้เรื่องเลย เพราะว่า ความปั่นป่วนของชั้นบรรยากาศด้วยนะครับ แล้วก็หน้ากล้องเขาก็บอกว่าไม่ควรเกินนะครับ รู้สึกว่าจะไม่ควรเกิน 20ไม่สิ ถ้าวัดเป็นมิลลิเมตรก็คือไม่ควรเกิน 2 เท่านะครับ ก็คือ กล้องที่เราใช้แนะนำเราพูดถึงเนี่ยก็คือไม่ควรเกิน 140 เท่านะครับ ก็คืออยู่ที่ประมาณไม่เกินใช้ตัว eyepiece เนี่ยไม่เกิน 4-5 มิลลิเมตรนะครับ ไม่ควรให้น้อยไปกว่านั้นนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นจุดสุดท้ายแล้วมั้งไอ้4มิลลิเมตรเนี่ย น่าจะไม่มีเล็กกว่านั้นแล้วเพราะว่า ความยาวโฟกัส 4 มิลเนี่ย ก็ครึ่งเซนนะครับ ครึ่งบรรทัด ก็จะมีขนาดของตัวเลนส์แค่เส้นผ่านศูนย์กลางเลนส์แค่ 4 มิลเหมือนกันนะ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ